อย่าเอามันมาใกล้
บ่ใกล้ดอก
เอามันไปแม่ มันโตอย่างนี้
ได้เป่าผมมึงย่านเฮ็ดหยังดูนี่
กูสู้เด้อกูสู้เด้อห่วงยาย
คนสิได้แห้งเร็วๆ
อีพ่อเอามันหนีแม่ อย่ามองหน้ากูเด้กูสู้เด้กูตบเด้กูตบเด้ตบเด้กูบ่ย่านเด้กูบ่ย่านเด้กูบ่ย่านเด้กูไปก่อนเว้ย
โอ้ ยบักอันนี่
อีพ่อมันหนีแม่
ขนสิแห้งบ่มื้อนี่เอากูถามดู
ฮะ
ปั๊บ
ไม่หยังพ่อ
อย่าไปกัดกวาง
เฮ้ย
ว่าบักนี่แม่
ภาษากัดหน่อยหนึ่งเว้ยนี่
กูน่ะนี่บอกกัดหน่อยมึงน่ะ
ใส่
เว้ยมุนเหมือด
เอ้ยมุนใส่
นี่แม่
ซ้ำนั่นนึงแม่
อย่าว่าซ้ำนั่นนึงหลายถั่วซื้อมาให้ฝนคือบ่ฝนมาฝนหยังมึงนี่
ว้ายขี้แพงเลยถั่วเฮ้อ
บ่แม่นว่าแพงเด้
สิฝนอยู่เก้าอี้ก็ว่าให้ฝนมาฝนอยู่ตรงนี้ก็ยังมาจมอีกว่าไงห่านี่
เอามาวางไว้แป๊บเดียวนึงแหม่เดี๋ยวกูสิแพ็คแล้วนี่แหม่นี่แหม่นี่แหม่
ลองเบิ่งซื่อๆแหม่โอ้ยเนาะ
ลองบ่ได้มันบ่แม่นแนวให้ลองเด้เดี๋ยวนี้เนาะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้ผู้นี้ผู้ใดมากูตบมันจังซี่นี่ผู้ใดมาฝนกูจะตบมันจังซี่ฮะ
เฮ็ดหยังบัดนี้
เข้าใจบ่เนี่ย
เฮ็ดหยัง
ตบมันจังซี่ล่ะ
เอ้ยบอกให้เพื่อนอยู่ก็ไปฝนเล่น
ฮะ ไผมาฝนกูตบมันเลยตบมันเลย
เดี๋ยวจะตบมันเลยตบมันเลยตบมันเลย
มานี่สิป๊อปคอร์นดูนี่
อะไร
นี่ใครทำ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ป๊อปไม่ได้ทำเอาฮะ
ยังเฉยอีกยังเฉยอีก
พ่อทำอะไรฮะ
มานี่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 
อะไรโอ้
นั่งลง
ไม่มีอะไรฮะ
นั่งลง นั่งลง
โอ้ยเอ้าอยากมีเรื่องเหรอพ่อ ฮะมีอะไรคุยกันดีๆอย่าชี้หน้า
แผ่นนี้มันอยู่บนนี้เราลากลงมากัดแทะเละเทะเต็มพื้น
มีหลักฐานไหมพ่อป๊อปไม่ได้ทำ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
หลักฐานเหรอนี่นี่ไงหลักฐาน
ฮะไหนดูสิเฮ้ยมันไม่ใช่ของป๊อปเอามา
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ไหนไม่ได้นี่มันเป็นหลักฐานมาตัวแมว
หลักฐานอะไรมันไม่ใช่ของป๊อปเอามาดิ
ไม่ให้
บอกให้เอามาบอกให้เอามา
เอาไว้ไม่ได้
เอามาจะให้ไหม
ไม่ให้แน่นอนนี่เป็นหลักฐาน
ให้ไหม ง่าย
ขยันทำคลิปก็แล้ว ขยันโพสต์ก็แล้ว หาความรู้ก็แล้ว แต่ก็ยังไม่ปังเบสเนี่ยขายของออนไลน์มานานแล้ว ก็มียอดขายเรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากป้าปาเบสเองเนี่ยท่านเป็นซินแส วันหนึ่งเนี่ยก็เลยทักมาบอกเบสว่าอยากจะให้บูชาปี่เซียะนะ ซึ่งเบสเนี่ยก็ยังไม่รู้จักปี่เซียะดี พอป้าส่งมาให้อะค่ะ เบสก็เลยได้บูชาปี่เซียะตอนนั้นครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นไม่ได้มีความรู้นะ รู้แค่ว่าท่านเป็นเทพที่เสริมในเรื่องการเงิน ต้องบอกก่อนว่าเบสไม่ได้แค่ขายของออนไลน์เนาะทำวิดีโอคอนเทนต์ด้วย ซึ่งระหว่างนั้นนะคะเบสก็ทำวิดีโอคอนเทนต์อยู่อาทิตย์หนึ่งไม่ได้โพสต์ขายของเลยนะ มันก็จวบกับจังหวะที่ป้าเนี่ยส่งปี่เซียะมาให้ พอใส่ปี่เซียะปุ๊บ ก็มีลูกค้าทักมาซื้อของ2เจ้า วันนั้นได้เงิน1,000 กว่าบาท แล้วเบสก็งงมาก ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เบสได้มีโอกาสบูชาปี่เซียะเลย ก็เลยคุยกับแฟนว่าใช่ไหม แต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้ลงโพสต์มาหลายวันแล้วนะ กลับมียอดเข้าแล้วก็มีเงินเข้าวันนั้นเลย เราก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมาเสริมเรื่องการเงิน แล้วก็การค้าแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพอมีคนรู้จักเห็นว่าเบสใส่แล้วมันสวย เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากบูชาบ้าง พอเขาบูชาไปเสร็จปรากฏว่าเขาตื่นเต้นวันถัดมาเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาถูกเบอร์ทอง ซึ่งเขาบอกว่าเขาซื้อมาตลอดเขาก็ไม่เคยถูก แล้ววันที่เขาบูชาไปวันแรกเขาก็เจอเรื่องมหัศจรรย์ของเขาเหมือนกับเบสเลยนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้รู้เรื่องของเบสเลยเพราะเบสไม่ได้คุยกับเขา ตรงนั้นน่ะเป็นที่มาเบสเลยได้ให้บูชาต่อแล้วไม่ใช่แค่เขาบูชาคนเดียวเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนเขาฟัง แล้วแถมตัวเขาเองอ่ะก็บูชาไปให้ครอบครัว รอบนั้นน่ะเบสรู้สึกว่าโอ้เขาบูชาไป 4-5 เส้นเลย ตอนนั้นแหละเบสก็เลยรู้สึกสนใจขึ้นมาจริงจังว่าเราต้องมีข้อมูลให้กับคนที่เขาอยากจะบูชาละ การที่จะบูชาปี่เซียะมีหลายเจ้านะ แต่เจ้าไหนจะลงพิธี แล้วเขาก็อยากรู้วิธีการบูชาตอนนั้นแหละค่ะเป็นที่มาที่เบนเริ่มคุยกับป้าอย่างจริงจัง แล้วก็เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับองค์ปี่เซียะว่าท่านมีที่มาอย่างไร แล้วก็มีวิธีการบูชากับท่านแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก่อนหน้านี้งานที่เบสบูชาเป็นงานแฟชั่นชุบทองเนาะพอใส่นานๆนะคะมันก็จะมีปัญหาเรื่องลอกเบสก็เลยอยากได้งานที่มันทนขึ้น ก็เลยเป็นที่มาที่ให้บูชาปี่เซียะงานเงินแท้ร้อยหินมงคล ในขณะเดียวกันก็หาข้อมูลเรื่องหินมงคลด้วย จะทำยังไงเพื่อให้เราได้บูชาปี่เซียะที่ร้อยหินมงคลด้วย จริงๆเขามีให้บูชาร้านทองเนาะป้าน่ะบอกว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผ่านการลงพิธี แล้วสร้อยข้อมือร้านทองอะค่ะเขาทำมาเนี่ยมันจะเป็นขนาดไซส์ใหญ่เลย มันจะไม่ค่อยมีไซส์ที่เบสใส่ได้เพราะว่าข้อมือเบสอะค่ะเล็ก 13 เซนอะคือเล็กมาก ข้อมือเด็กเลยแหละ เบสก็เลยร้อยสร้อยข้อมือปี่เซียะใส่เองแล้วกัน ก็เลยได้ร้อยใส่เองแบบนี้ อันนี้จริงๆหลายปีแล้วนะ ด้วยความที่เป็นงานเงินแท้เนาะอ่ะป๊อป อยากได้เหรอลูกขณะเดียวกันเนี่ยป้าท่านก็จะดูดวงปีนักษัตริย์ทุกปีใช่ไหมคะ เวลาที่เราร้อยเนี่ยเราก็จะดูพื้นฐานดวงด้วยเพราะว่าในแต่ละปีก็จะมีเรื่องของปีชงเข้ามาเกี่ยว แล้วหินมงคลพวกนี้ก็ยังเสริมตามดวงวันเดือนปีเกิดได้ด้วย ตั้งแต่ที่เบนเริ่มให้บูชามาค่ะ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยมารีวิวตลอดว่าเขาได้ทรัพย์ยังไงบ้าง ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนเนี่ยสำเร็จในธุรกิจที่เขาไปยื่นกู้ไว้แล้วมันไม่ผ่าน เขาก็ผ่าน หรือบางคนตั้งใจจะขายบ้าน ขายมานานก็ยังขายไม่ได้ จนกระทั่งมีโอกาสได้บูชาปี่เซียะเขาก็ขายบ้านได้ บางคนก็ได้เสี่ยงโชค เยอะสุดนี้น่าจะ 200,000 แล้วก็เพิ่งมีเนี่ยลูกค้าที่บูชาไปนะคะ ก็บอกว่าบูชาไปปุ๊บก็ได้รับทรัพย์เลย ซึ่งคนนี้ต้องบอกว่าบูชากับเบสเกือบ10 เส้น คือเป็นลูกค้าที่บูชามาเป็นปีเลยนะ แล้วเขาก็บูชาต่ออย่างเงี้ยตลอดค่ะ แต่ที่เล่ามาทั้งหมดนะคะ ไม่ได้หมายความว่าบูชาปี่เซียะไปแล้วรอโชครอลาภรอเงินเข้านะคะ สิ่งสำคัญคือเราก็ต้องลงมือทำด้วย ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปการหาความรู้ เราก็ยังคงต้องทำอยู่อย่างทุกวันนี้ค่ะเบสก็หาความรู้ตลอด คือการที่เราจะขายสินค้าได้อะค่ะ เราก็ต้องมีการเข้าถึงลูกค้า มีการเปิดการมองเห็นลูกค้า พอเราลงมือทำจริงๆอ่ะการลงมือทำบ่อยๆ ซ้ำๆทำจนชำนาญ เชื่อเถอะค่ะว่ายังไงก็ขายของได้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างองค์ปี่เซียะเนี่ยท่านก็มาเสริมในเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะเนาะเรามีสิ่งที่มองไม่เห็นช่วยเราด้วยอีกแรงนึงมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนขยันอย่างเดียวไม่พออ่ะเฮงด้วยอะไรอย่างเงี้ยใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากจะบูชาปี่เซียะที่ผ่านการลงพิธีนะคะเบสก็มีให้บูชาหลายแบบนะ ตั้งแต่คนที่มีงบน้อยราคาหลักร้อยไปเลย ไปจนถึงคนที่มีงบเยอะหน่อยก็คือ น้นงานที่ใส่ทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกแบบเนี่ยผ่านการลงพิธีแน่นอนเพียงแต่ว่าในเรื่องของความทนของงานเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป แล้วก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจที่มีหน้าร้านอยากจะบูชาเป็นงานตั้งโต๊ะอะค่ะ ก็สามารถบูชาเป็นงานตั้งโต๊ะได้เหมือนกันบางคนเขาไม่ชอบใส่สร้อยข้อมือเนาะอะไรเงี้ยช่องทางการติดต่อค่ะเบสก็อยากจะแนะนำให้ add ไลน์ที่ร้าน เพราะว่าไลน์ที่ร้านนะคะจะมีข้อมูลในการบูชาปี่เซียะทุกแบบรวมถึงวิธีการบูชาด้วยช่องเพจ Facebook อะค่ะ มีปัญหาในเรื่องของการตอบลูกค้าแล้วก็เกิดการบล็อกอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่หลาย ๆ คนรู้ว่ามันบล็อกได้ง่ายอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เบสไม่สามารถตอบลูกค้าช่องทางนั้นได้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในไลน์แทน แล้วก็ทักสอบถามเข้ามาช่องทางนั้นค่ะ
เอ้อ มันหยังวะ เอ้ออิหยังนี่ ป้าโธ่
มันหยัง
บุ้ยมันหยังนี่เนาะบัดนี้
เว้าคือมีหน่อยๆหนึ่ง
นี่สะเต็มทีบอยู่บัดนี้โอ้ยผมกูมุนหมดนี่เด้หลักฐานเอ้ยสมพอแม่นเพิ่นแซ่บแหมมันเป็นขนมแมวเพิ่นให้แบ่งกินได้บักหลาบ่ได้ให้กินเที่ยเดียวหมดคือกินหลายคักแท้
กินหลายหยังมี3 เม็ดหนึ่งในซองนั่นแหม
อย่าว่า3 เม็ดเถอะ
หนูตัวนี้วิ่งเต็มก็แค่เลย
ไปเลยลูกก็ไปเลยนี่เป็นบ้านใหม่ของป๊อบคอร์นนะครับ <laughs> สนุกสนาน
เยอะปึ๊บปึ๊บเอ้ยไปแล้วเอ้ยมักอยู่บ้านใหม่แต่ว่าหนูมันตกเก้าแม่เอ้ยหาตัวใหม่เนี่ยเออมันมีแนวใหม่ติเอ้ยอึ๊บโอ้ยขี้ข้านเลยละเบื่อแล้วเปลี่ยนด้วย
โอ้ก็สิเบื่อเร็วแท้เล่นอีกเนี่ย
โอ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วนี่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 
เร็วเร็วเอ้ยจะไปใส่เอ้ยเนาะป๊อปป๊อปมามามาลูกมาเฮ็ดหยังกูนี่
หาแนวเล่นตัว
เว้ยมากินขนมผิดเร็วเร็วเร็วมามา Temptation Mix Up 3 in 1 สูตรใหม่ มีความอร่อย รวมรสฮิตที่เหมียว love
ฮะมีหยังล่ะ
ขนมแล้วนะ
ฮะไอ้บังดู
เฮ้ยแนวแซ่บตัวนี้มามา
เฮ้ยก็เป็นแซ่บเนี่ย
รสชาติแรกนะครับ แคทนิปไก่และชีสครับ ครั้งแรกที่นำเอาแคทนิปที่น้องแมวคลั่งไคล้มารวมในขนมครับ รสที่ 2 คือ รวมรสซีฟู้ดแซลมอนทูน่าและกุ้ง ยกมาทั้งหมดในซองเดียว ขนมแมวที่กรอบนอกนุ่มในและยังแคลอรี่ต่ำครับซองเป็นแบบซิปล็อกแบบนี้
แซ่บแซ่บ
ให้กินแบบนี้มันธรรมดาไปนะครับ มาลองเล่นแบบคว่ำแก้วดูนะครับ ถ้าเปิดเจอก็ได้กินเลยเฮ้ย
เสียให้มันยากขึ้นยังเอ้ยมากินให้มันหมดเลย
โอ้ยก็ให้เล่นน้ำเนี่ยเถอะบ่มีหมูเล่นเนาะ
เฮ้ยอย่าเผลอเด้ออย่าลักกินให้หมดเลย
Temptation Mix Up 3 in 1 เขย่าเดียวเหมียวมา อร่อยเพลินเกินห้ามใจ ไปบักละกินอิ่มแล้วเขาไปเล่นในบ้านไปเร็วๆ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกินอีกเดี๋ยวค่อยไปกินอีก
สั่งคนเด้ออย่าลักกินมันหมดนี่ละ
ป้าโธ่ บู๊ยมันยังนี่เนาะบัดนี้
พลัง คลื่นเบา สะท้านฟ้า
เอานวดกลับไปมัดมือมัดเว้นนะมึงก็บอกแล้วว่าอย่าไปเลี้ยนนวดมา
โพนี่นวดเก่งมากเลยลูก
อีแม่ย่องใส่มึงบ่ฮู้จักเตี่ย
ขอพักก่อนได้ไหมคะ
โพนี่พอแล้วลูก มานวดให้ป๊าป๊าด้วยครับ
นั่นตัวพ่อใหญ่นี่ก็อยากให้นวดไปที่แม่พวกนี้
ป๊าป๊าก็จะให้นี่นวดเหรอนี่ไม่ไหวแล้วนะพี่ป๊อปมาช่วยนี่หน่อยสิ
กูนวดบ่เป็นมึงเป็นบ้าติ
โหป๊าป๊าเส้นตึงมากเลยนวดไม่ไหวนะแบบเนี้ย
โอ้ยก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วเฮ็ดงานปานเป็นหนี้100 ล้านพุ่นเนาะอยู่บ้านดีๆบ่มักเฮ้ยมักยาก
ไม่ไหวแล้วนะป๊าป๊านี่ขอพักก่อน
เอาทำไมนวดแค่นี้ล่ะลูกยังไม่หายเลยนะ
เหนื่อยมากเลยนี่ปวดแขนสุดๆ
พักแล้วแล้วมานวดหัวให้กูนำได้บ่นี่
พี่ป๊อปช่วงนี้ป๊าป๊ามาม่าไปทำอะไรกันมาดูเหนื่อยจังนี่ต้องนวดให้ทุกวันเลย
โอ้ยเราอยากน้ำแปลงผักเรา
ปลูกผักเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยกูอยากให้มึงไปเห็นพวกนี้เอ้ยแดงจึ้งครึ่งอยู่
ผักอะไรสีแดง
จักซื้อหยังบ่จักแดงจักเขียวเต็มอยู่มื้อนั้นกูย่างลงเข้าไปหาทางออกก็บ่พอเนาะ
จริงเหรอ
แม่นพากันไปใหญ่ๆเห็นไหมโอ้ย
ปลูกไว้ขายเหรอ
เราว่าปลูกไว้กินบัดยามมันใหญ่ขึ้นมาเต็มที่อยู่บัดนี้กินก็บ่ทันโอ้ยกูอยากหัว
แล้วทำไงล่ะทีนี้น่ะ
แจกคนแล้วครับแจกหมดบ่เว้นฮอดครูอาตีอยู่โรงเรียนพุ่นบุ้ยผักซุมนี้พ่อจะไปใส่อีก
เอาไปแจกเพิ่นตัวให้เพิ่นได้กิน
ฮะแจกอีกแล้ว
ดีแล้วแหละคราวหน้าจะได้ไม่ต้องทำเยอะ
สติล่าสุดกูเห็นขยายแปลงออกง่ายกว่าเก่าเตรียมตัวนวดดีๆโลดมึง
ตายแป๊บ
พอคนยองว่าผักแซ่บเท่านั้นล่ะสิเฮ็ดขายว่าซั่น
นี่ไม่นวดให้อีกแล้วนะ
อันนี้มันมองเก็บของกูตัวนี่
มึงดู จุ๊บ
เฮ้ยโดดมาหยังเว้ย
นี่แม่นี่แม่อยู่แถวนี่แม่
เว้ยมันลงไปลงไป
ว่ามันได้ยินอยู่นะ มันอยู่แถวนี่ล่ะ
ไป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 
เอาคือว่าปิดไฟ
ออกมาแม่
ปิดก่อนแม่ไฟแม่
เออเดี๋ยวสิปิดดอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปากอย่าปาก
นี่ยังอีกกัน
ว่ามันได้ยินเสียงนกไหม
เนี่ย
นี่นี่นี่อยู่แถวนี่แหละ
โอ้ยกันยังว่านกอยู่ทั้งนอกพุ่นนะเสียงแตกเซลๆอยู่ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไป
แม่น
ไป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 เบิ่งเร็วเร็วเร็ว
แม่นอยู่บ่ เอ้ย
เออ
คือบ่โอ้ยเนาะ
พุ่นอยู่หน้าบ้านพุ่นน่ะไป
แม่นอยู่บ่
แม่น
มันอยู่ข้างในนี่นะมันอยู่แถวนี้สิทั้งนอกจังไดวะ อยู่แถวนี้ล่ะ
ตายตายรอดฮอดมื้ออื่นบ่เนาะนกกู
พี่ป๊อปป๊าป๊ามองอยู่นะ
ไม่ใช่ห่านี่แม่โอ้
เฮ็ดหยังอีกบังหั่นน่ะฮะ
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ย่างไปนั่งเว้ากับอีพวกนี้ซื่อๆโอ้ยส่งระแวงเลยเถอะ
บ่เสียดอก
ภาษากอง
พุ่นน่ะ
ก็บ่กัดดอก
เฮ้ย
มันเป็นแนวมากัดปานนั้น
เว้ย มาดูเวลาคนแปลกหน้ามาที่บ้านครับ
ดังใหญ่แล้วนะป๊อบนะ
ไผ
อย่าไปกวนเด้
เอาหยังมา
ไปหาซอกหยังน่ะ
หยังในถุงนี่เบิ่งแน่นี่
โอ้บักนี่เนาะ
กินได้บ่
บ่ได้
แมวกินได้บ่
ซุปเปอร์สเติร์ดซุปเปอร์สตาร์แต่ป๊อบ
ซุปตรงซุปตาหยังบ่แม่นดอก
ป๊อบป๊อบอย่าไปกวนลงไปเร็ว
บ่มีแนวกินได้ไปนอนดอก นึกว่าสิมีแนวแมวกินได้ไหมไข่ปงไข่ปิ้งอะบ่มีมาแดตี
พี่
เว้ยมันไข่ปิ้งมันนั่นน่ะแม่นบ่น่ะเฮ้ยมากินน้ำเนี่ยซื้อร้านใดนี่เออหอมยี่น่ะเนาะขอซิมน้ำจังหน่อยแหน่แกะเลยแกะเลย
แกจังไดบักป๊อบมึงกินบ่ได้
ส่งกี่ทีแท้เก็บไปกินผู้เดียวบ่อีพ่อนี่แม่เอ้ย
อ่ะแกรถให้มันซิมจังหน่อยเนี่ย
โอ้หอมนี่แหละเนาะเอาฟ้าเฝ้าเฮ็ดได้ไปยังเว้ยนอนน้ำลายไหลหมดแล้วแม่โอ้ยหอมหอมหอมแกะอีกแกะอีก
แกซ้ำนั่นล่ะให้ซิมเบิ่งไอ้เสือ
แกะออกอีกจังหน่อยแน่มันกัดบ่ได้ ได้แต่เลียเบิ่งแม่เว้ย
แกอีกจังหน่อยเนี่ยก็ได้ดอกเออนั่นแหละเอาอีกซ้ำนั่นแหละพ่อ
เออพ่อก็ได้พ่อฮะ แซ่บได้เนาะ
พอให้กินซ้ำนั่นแหละซิมเบิ่งไอ้เสือ
โอ้แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เออเอาแซ่บแล้วก็ไปพอแล้วพอแล้วมาหากินของคนแม่โอ้ยเป็นแมวแม่อาหารเจ้าของก็มี
อีกจังหน่อยได้ไปยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนั่น ลอยมาอีกแล้ว มึงอยากกินไข่ปิ้งอีกทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีไข่อีกบ่
บักปอบ
ไข่แม่ไข่ ไข่มีอีกบ่ไข่ไข่อย่าบอกเฮียง
นั่นบักนี้ไปหากวนเขาเอ
อืม อืม้ไม่อยากขอกินไข่เหรอ
ยนะมึงนี่
ขอกินไข่ปิ้งบ่
ว้าไม่ได้อยากกินหนังดอกย่างมาหาซื่อๆเอ้ยกันมีก็ดีจังหน่อย
ทำทรงทำทรง นั่นมักอันนี้เอ้ย
ไม่หยังพ่อไม่ได้กินหยังมีบ่ไข่อะ